สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาพบกับ อ่า แม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ เจ๊นกครับ ถูกหวยเกือบทุกงวดครับ เดี๋ยวมา อ่าให้เจ๊นกเล่าความฝันให้ฟังครับปกติแล้วเจ๊นกจะไม่ค่อยฝันครับ แต่สำหรับงวดนี้เจ๊นกมั่นใจมากๆครับ ก็เลยจะมาเล่าความฝันให้กับ อ่าทุกๆคนได้ฟังครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาฟังรับฟังรับชมกันครับ
อ่า ฝันว่าท้องโตมากทีนี้จะไปคลอดลูก แต่ไม่ได้ฝากท้องหมอหาใบเอ่อฝากท้อง
เออ
ว่าทำไมไม่ฝากท้องจะคลอดลูกแล้วอ่ะก็ไม่ได้ฝากอ่ะ จะมาคลอดน่ะ
ฝันเมื่อวานป่ะเจ๊
เออฝันเมื่อวาน
ฝันช่วงประมาณ
เช้าแล้วแหละ
อ๋อใกล้ใกล้จะเช้าใกล้เช้าแล้ว
อ่า งวดนี้สงสัยมาแน่นอนสี่แปด
สี่เอาตีตีเป็นเลขมาเลยสี่แปด
อ๋ออายุเจ้าของนี่แหละสี่แปด
<laughs> ไม่แน่นะ
อืม
เนาะ
เจ๊เจ๊นกถูกประจำ
ถูกมาถูกมาสามสิบหกงวดแล้ว
แต่เจ๊ก็ถูกหวยบ่อยมากเลยนะ
เราดูงวดนี้จะเป็นยังไง
อืม ฝัน เจ๊เจ๊เอาเล่าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความชัวร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีก
ฝันว่าท้องโตจะคลอดลูกไปโรงพยาบาล
เออ ฝันว่าตัวเอง
จะคลอดแล้วแต่ หมอถามว่าคุณได้ฝากท้องไหมได้ฝากครรภ์ไหมบอกลืมฝาก
ลืมฝาก
อ่า แต่จะมาคลอด
ครับ
อืม
น่าจะออกอายุของตัวเองเนาะ
ใช่สี่สิบแปดป
สี่สิบเอ็ด
ี
สี่สิบแปดปี เอาละเจ๊ ขอบคุณมากครับที่ให้แนวทางเจ๊ เจ๊ถูกถูกหวยบ่อยนะครับสำหรับเจ๊ เจ๊ชื่ออะไรนะผมลืมละ
เจนกค่ะ
อ๋อเจ๊นกครับเจ๊นก เจ๊นกถูกถูกหวยบ่อยมากๆถูกมาสามสิบหกงวดแล้วครับ นี่ครับทั้งขายลอตเตอรี่ทั้ง ถูกหวยครับ โอ้
เจ๊ เจ๊เขาเจ๊เขาถูกประจำเขาขายลอตเตอรี่เขาถูกประจำ
ก็ใช่
เขาได้เลขตลอด
สำหรับงวดนี้เจ๊เขาก็ได้หวยมาเนาะ
สี่แปดนะจ๊ะสี่
ก็
ฝันมา
แปด
ฝันด้วย
วันนี้
สี่แปด เจ๊ก็บอกเป็นแนวทาง สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็พิจารณาดูนะครับว่า ฝันแบบนี้ หวยจะออกเลขอะไร ครับแต่เจ๊นกให้เลขมาแล้วครับคือสี่แปดอายุของเจ๊นกเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็
อันซื้อซื้อลอตเตอรี่แผงนี้ก็ก็ถูกดีจังค่ะ
ฮะ
ออกบ่อย
รางวัลใหญ่เข้าตลอดนะคะ
เนี่ยรางวัลใหญ่เข้าตลอดเลขนี้ บางทีบางทีมาถามความฝันเจ๊ซื้อตามก็ก็ถูก
อืม
ใช่ เจ๊เขาถูกบ่อย
แต่คนแถวนี้เขาก็ถูกบ่อยเนาะ
ใช่ถูกบ่อย
เดี๋ยวรถ นี่ครับ ครับโอเคครับ เอาสักใบไหมล่ะ
สี่แปด
เออ
ไม่มี
หมดแล้ว เจ๊ฝันเองเจ๊เก็บไว้หมดแล้ว
อยู่กับอ้วนหมดแล้ว
โอเคค่ะ
น้องเที่ยว ไม่แบ่งให้หน่อยบ่สักใบหนึ่ง สี่สี่สี่แปด มีเอาเก็บไว้แต่แปดสี่ แปดสี่เก็บไว้ละหมดแล้วเจ๊ ในนี้ไม่มีแล้วสี่แปด
ซื้อหวยซื้อหวย
ครับ ซื้ออ๋อ
ได้เงินได้เงินเยอะแน่นอนงวดนี้
มั่นใจ
ก็ท้องโตแบบ แบบเดินจนยังไม่ไหวอ่ะจะคลอดแล้วอ่ะ
ปกติไม่ไม่เคยฝันอย่างนี้ใช่ไหมเจ๊
ไม่ไม่เคย
เจ๊ก็ฝันแม่นนะฝันใกล้รุ่งด้วยใกล้สว่างแม่น
อืม
ได้รางวัลใหญ่ท้องโตมากจะคลอดอ่ะ
ครับ
ไปโรงพยาบาลจนขึ้นเตียงแล้วหมอยังถามหาใบไอ้ฝากครรภ์บอกไม่ได้ฝากลืมฝากท้อง ท้องยังไงลืมฝากบอกก็ลืมอ่ะ
อ๋อนี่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 คือเลขเลขเลขทูบที่ที่จุดได้ป่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ดู
จุด จุดที่บ้านของเจ๊
เจอนะห้าเก้าสี่เนาะ
ห้าแปดสี่
เอาห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ก็แต่เลขแปดมัน มันนั่นเนาะหายไปนิดนึง
มาได้ข่าวถูกรางวัล
แปด
เดี๋ยวนะพี่ถ่าย
ใหญ่
นั่นถ้าถูกเจ๊นกต้องรู้ก่อน
ดู
ถูก
ข่าวลือ
ห้าแปดสี่ครับ
ถูก
ถูกที่ไหนอะไม่ได้ซื้อ
อ๋อเลขที่จุดธูปที่บ้าน
ถูกทำไมยังไม่ซื้อ
ครับ
ก็ไม่ได้ซื้อวันที่แล้ว
เลขจุดธูปครับเมื่อกี้น้องเตียวเอาเลขที่จุดธูปมาให้ดูครับที่บ้าน ก็ลองพิจารณาดูครับ
โชว์โลดเลขเด็ด ถ้าบอกถูกงวดนี้นะ งวดหน้าบอกถูกอีก รับรองตึมเลยเพจอันนี้
<laughs> ตามบ้านเลขที่เจ๊นก
เจนอก ไอ้ไอ้บ้านเลขที่ไอ้เจนอกนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแปดสี่
ถูก
หนึ่งแปดสี่ อายุสี่
แปดสี่หนึ่งห้าหนึ่ง บ้านที่อยู่ทุกวันนี้นะ แต่บ้านบ้านที่เยอะเหลือเกินเป็นสิบ
เจมีบ้านเยอะ
แต่เอาบ้านที่อยู่ทุกวันนี้
เอาไม่ไม่เอาเอาเฉพาะบ้านที่ฝันน่ะที่นอนฝันเมื่อคืนครับ หนึ่งห้าหนึ่งเนาะ หนึ่งห้าหนึ่ง
โอเคค่ะ
ครับ สำหรับบ้านเจนก ที่นอนฝันเมื่อคืนนะครับหนึ่งห้าหนึ่งครับ บ้านเลขที่นะครับ เจนกก็กำลังขาย ลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าอยู่ครับ อันนี้ฝันแม่นครับ แล้วก็ถูกหวยเกือบเกือบทุกงวดนะครับ ก็ว่าได้ ป้าเป็นไงบ้างเรื่องหวยสำหรับงวดงวดนี้
มันก็อย่างว่าเนาะ
ครับเอานั่งก่อนป้า
คือเราซื้ออยู่นี่มันออกอยู่นู่นอ่ะ
ครับ มันเอาแน่นอนไม่ได้บอก
ใช่เอาแน่นอนไม่ได้บางครั้งบางทีเราบอกถูกแต่มัน
มันออกอีกอันหนึ่ง
เราบอกถูก ซื้อถูกแต่เวลาออกมาไม่ถูกกัน
อืม
ใช่ไหม
ครับใช่
แม้แต่เราซื้อถูกทั้งทั้งที่ว่าเลขอ่ะมันไม่ใช่ ทั้งทั้งที่เราได้เลขมาแล้วไปชนกับเลขสำนักดังๆแทนที่เราจะมีเรี่ยวแรงกำลังใจซื้อ
ครับ
กลับมาถูกเลขอันอีก
วันวันนี้ไม่อ่านมากวันนี้ป๋า
ก็ไม่รู้ครับ
ครับ
ก็ผมไม่รู้ว่า สำนักเขายังไงไม่รู้
เอาแล้วแล้วตามตามสูตรมาวันนี้ ได้เลขอะไร ที่เอา เอาเต็งเต็งเต็งเลยนะป๋า
เน้นเลยนะ เต็งๆเลยหนึ่งห้า
วันนี้นะ
ครับตัวเดียว
ตัวเดียวเลยนะ
ครับตัวเดียว
เน้น
อย่าลืมนะเจ็ดห้า เจ็ดห้ากับหนึ่งห้าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะ
อ๋อหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน หนึ่งห้า
นี่แหละแค่นี้ไม่มีอะไร
ตามตามสูตรดูมาแล้วใช่ไหมป๋าทำมาแล้ว
ครับครับครับใช่
เพราะว่าผมก็งวดที่แล้วผมก็ มาเจอป๋าครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
แต่งวดนั้นมันไม่เข้าแล้วเนาะ
ไม่เข้า
แต่งวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ นี่แหละ
เพราะว่าทำมาใหม่แล้ว
ที่เน้นๆมาก็หนึ่งห้ากับเจ็ดห้า
ครับแต่แต่งวดงวดที่แล้วที่ป๋าบอกมันก็เข้าอยู่นะเลขเลขไอไอเลขเจ็ด
เน้นให้
เนาะ
ครับ
เอาป๋านั่งก่อนนี่มันยกยกไปในสูง
นั่งนั่งนานไม่ได้เลย
อืม ครับ
ก็
ธุรกิจเยอะ
เพราะว่าถ้าคุยเรื่องหวยเนี่ยเอาอะไรก็ได้
ครับ
ถ้าอย่างยี่กี่มันถูกตลอดอ่ะ
ไอ้งวดที่แล้วมีลูกมี เอฟ ซี ถามเบอร์โทรเบอร์โทรเขาจะเอ่อ ขอหวย
ฮานอย
ครับ
ฮานอยได้อยู่แล้วฮานอยมันไม่ยากหรอกให้ถูกทุกวันก็ได้เลย
ครับแต่ แต่เอ่อแต่งวดงวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันหกสี่เนาะป๋า หนึ่งห้าใช่ไหม
ครับหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า